Hello guys สบายดี สวัสดีหมู่เพื่อนพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mister Bear Bites มื้อนี้จะพาหมู่เพื่อนพี่น้อง มากินป่นปลาแซลมอนสไตล์ Mister Bear Bites เพื่อรับชมคลิปเต็ม และรับชมได้ก่อนไผอย่าลืมกดติดตามซองแดง Mister Bear Bites Thank you very much เฮามาเบิ่งกันเลยว่าส่วนประกอบมื้อนี้มีหยังแหน่ ประเภทผัก ผักขาด สดสดใหม่ๆจากสวน ผักสะเม็กสดสดใหม่ๆจากสวน หอม และจะมีหมากแตง ประเภทผัก และจะมีอ่าเขาเรียกว่า กระเจี๊ยบ แม่นบ่พี่น้อง <laughs> อ่าสดๆใหม่ๆจากสวนเลย หัวปลาใหญ่ๆเลยพี่น้อง เห็นปะปลาแซลมอนเราจะมีส่วนของอ่าเขาเรียกว่า กระดูก กระดูกซี่โครงบ่เขาเอิ้นอ่าประมาณนั้น <laughs> นี่มาเบิ่งเมนูป่นเลย เมนูป่นนี่จะ อืม โอ้น้ำลายซอเลยพี่น้อง มาโรยทีเด็ดลงไปโอ้จุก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 หล่นๆเลยพี่น้องเฮ้ยอืม หลายๆคนอาจจะสงสัยและตั้งคำถามว่า เอ้า ปลาแซลมอนมันสามารถเอาไปป่นได้วะ ได้บ่ได้แบบใบเอามาป่นแล้ว มาลองเบิ่งว่าแซลมอนจะสู้ปลาดุกได้บ่ป่นปลาแซลมอนจะสู้ป่นปลาดุกได้บ่ มาลุ้นไปนำกันพี่น้อง ไปเริ่มกันเลยพี่น้อง คำแรก คำแรกจะสดเลย มาพี่น้อง จุกๆไปลงท้องพี่น้องอืมสัมผัสได้ถึงความมันของแซลมอน และมันจะตัดกันกับ อ่าหมักเผ็ดผง อืม ลงตัวพี่น้อง สุดยอด ถือว่าลงตัว อือหือ อืมลงตัวพี่น้อง ลงตัว อ่ะ มาลองกับ ผักสะเม็กว่าสิเข้ากันบ่ ถ้าป่นปลาดุกนี่เข้ากัน ป่นปลาแซลมอนบ่ฮู้ น่าจะเข้ากันไป มาพี่น้อง อ่ะ ขอเอาสะเม็กลงท้องก่อน ตามด้วย จุกๆเลยพี่น้องไป อื้อหือ อืมเข้ากันพี่น้อง กลิ่นหอมแล้วก็เข้ากันกับป่น บ่ว่าจะเป็นอ่าปลาดุกป่นปลานิลป่นปลาทุกชนิด อ่าผักสะเม็กตอบโจทย์พี่น้อง อืมหอมเอาเนาะอืมอ้ายหมักเผ็ดเข้าคอพี่น้อง ไปกันต่อพี่น้องอือหืออืมกรอบหวานอือหืออืมหอมบักคักอืมอืมไปลองซดน้ำพี่น้องอืมจะเป็นเนื้อส่วนท้องของอ่าแซลมอน ส่วนนี้มันจะอ่าละลายในปากเลยพี่น้องอืมนี่ครับพี่น้องมีในอืมหวานพี่น้องอืมหวานกรอบอืมกลิ่นความสดของผักจะเต็มเลยอืมหวานกรอบๆพี่น้องจะเป็นแบบวุ้นๆเล็กน้อยอืมโอ้จากสวนเลยพี่น้องเก็บมาจากสวนโอ้แซ่บหลายมีหลายต้นอยู่แต่ว่ากำลังน้อยๆกำลังสิใหญ่เดี๋ยวหอมหน้าจัดเต็มไปพี่น้องอือหือตะมุตะมิอืมกรอบหวานอือหือ อืม ฟินสุดๆพี่น้อง อื้อหือ อืม อื้อหือ อืม บ่มักแมงวันเด้ กับบรรยากาศยามแลงพี่น้อง โอ้ ลมพัดมาเย็นหลายพี่น้อง ไปคำนี้พี่น้อง ไปลงห้อง อืม อื้อหือ อื้อหือ อืม กรอบ มื้อนี้สิมาลอง ลองก้างปลาแซลมอน ว่าสิสามารถกินได้บ่ ก้างปลาดุกก็ลองมาแล้ว รอบนี้สิขอลองก้างแซลมอนว่าสิกินได้หรือบ่ มาลุ้นไปนำกันพี่น้อง ไปพี่น้อง คำนี้ อืม ไปพี่น้อง อื้อหือ ได้อยู่ได้พี่น้อง ได้อยู่ได้ อืม ไปพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ อื หอมหมักพริกป่นโคตรลงตัวเลยพี่น้องอื้อหือนี่มันจะเน้นส่วนท้อง จะมีไขมันแบบเยิ้มๆแบบนี้แล้วก็เวลาเอาเข้าปากมันจะอื้อหือคอยละลายในปากเลย อืมเดี๋ยวอืมฟินไปกันมาพี่น้องอื้อหืออื้อหืออื้อหืออืมอื้อหืออืมมันจะมีอ่ากลิ่นเฉพาะตัวของปลาแซลมอน มันจะเป็นกลิ่นของอ่าเนื้อหรือว่ากลิ่นของไขมันมันบ่อันนี้ก็บ่แน่ใจ แต่รู้สึกได้ถึงกลิ่นเฉพาะตัวของมัน จะบ่คือปลาชนิดอื่น สัมผัสได้อืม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 ยิ่งกินยิ่งหวานเนาะอื้อหือ ยกยกพี่น้องยกมาสถานีต่อไปโอ้สิเบิดอยู่บ่พี่น้องคือใหญ่แต่มาสิมาลองเด้อพี่น้องสิมาลองอ่าส่วนกลางของปลาแซลมอนว่าแบไบ้สามารถหยำและกลืนได้บ่ถ้าว่ากลืนไม่ได้มันจะบ่ฝืนตัวเองอืมจะมีความแข็งกว่ากลางของปลาดุกอื้อหือไหวบ่พี่น้องบ่กล้ากลืนพี่น้องรู้สึกว่ามันแข็งลองใหม่บ่พี่น้องโอ้รู้สึกว่าแข็งจะแข็งกว่ากลางปลาดุกได้มาสิลองพยายามใหม่เด้อพี่น้องอืมกล้ากลืนได้เลยพี่น้องแต่ว่ายังบ่กล้าเทื่อยังบ่กล้าพี่น้องกลางใหญ่อืมอืมกลางใหญ่พี่น้องมาเอามานี่น่าจะกินได้สบายเลยแต่สำหรับแบไบ้นี่ยังบ่กล้าเทื่อถ้าฝืนกลืนก็ได้แต่จะได้ อืม น่าจะเป็นกลิ่นของไขมัน จะเป็นกลิ่นแบบอ่า อืม คล้ายๆกลิ่นวาซาบิ แม่นแหละคล้ายๆกลิ่นวาซาบิพี่น้อง กลิ่นของไขมันของอ่าแซลมอนนี่นะ หรือว่าจะมีวาซาบิอยู่ในนี้วะ กินขายเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิแบ่งให้ น้องมากิน โอ้ยังส่วนหัวพี่น้อง สังเกตปากพี่น้อง เดี๋ยวจะลองตากินตากันเด้อพี่น้อง อืม อืม อืมเวลายำหน่วยกลมๆของลูกตาแล้วมันจะ กึดๆเลยพี่น้อง อืม จะมาลองสวนนี่ โอ้สวนนี่ดีพี่น้อง อ้าโคตรนุ่มเลยบางทีโอ้ จะเป็น อ่าคล้ายๆสามสันคล้ายๆหมูสามสันเลยไปพี่น้องลองเบิ้งลองเบิ้ง อืม อืมลองเบิ้ง อืมมันมันพี่น้อง อ๋อ ถือว่าอิ่มกำลังดี ท้ายสุดนี้ก็ ขอขอบอกขอบใจมายังหมู่เพื่อนพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนที่ให้เกียรติรับชม และขอขอบคุณมายังพี่น้องชาวไทยทุกท่านทุกคนที่ให้เกียรติรับชมและพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปนี้ See you next time บ๊ายบาย.